โคมไฟ
แปะ
อ่ะโคมไฟอยู่ไหน โคมไฟ นั่นมันกุญแจ
เจ็
<laughs> น้องงงอะ
เปิดได้แล้ว
มาไขอะไรน้องน้องงงเลยอะเอ๊ะเอ๊ะกล่อมเขาด้วยอะร้องเพลงกล่อมหน่อยครับร้องเพลงกล่อมเจ้าหมีหน่อยครับโอ้โหเต้นบัลเล่ต์ตีลังกาด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon. Hello สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว barbie ค่ะ แค่ barbie อย่างเดียวนะคะเสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมาแกะกล่องนี้กัน
โอ้ นี่ดูจากข้างนอกนะนี่ห้องของเขามีโซฟา มีกระเป๋า มีมือใครก็ไม่รู้ <laughs> มีอะไรบ้าง
แล้วแกะไม่ออกกันเถอะ
มีตุ๊กตาหมีวิรองเท้าเขามาเยอะมากเลยค่ะ มีรองเท้าเยอะมากเป็นชั้นรองเท้า
เจ้า หนึ่งร้อยรองเท้า
มีโคมไฟ มีคาถา มีมงกุฎ มีสร้อย เขาเป็นเจ้าหญิงเหรอ มาแกะกันค่ะ กล่องใหญ่มาก เดี๋ยวนะ เด็กๆกำลังพยายามแกะกันอยู่นะคะ ช่อครามตื่นมาทันพอดีช่อแฮแกะของเล่นเลยค่ะอ่าช่อแฮเริ่มจากอันนี้ก่อนใช่ไหมลูก มีอะไรบ้างคะตรงที่ช่อแฮแกะ
มีสองชั้นเหมือนตอน
มีสองชั้นปิดไว้เป็น
เจ้า
คาถามงกุฎแล้วก็สร้อยของเจ้าหญิง
เจ้า
คนนี้ต้องเป็นเจ้าหญิงแน่หมามาว่านะ
ไม่ชอบหมอ
นี่หมามาให้ดูที่กล่องด้วยนะว่า คือมีหลายคอลเลกชัน เอ๊ะ เจ้ามีตั้งสี่คนอ่ะ เป็นคนไหนเนี่ยคะคนเนี้ย คนผมสีน้ำตาล ชุดสีชมพูเหรอ คนนี้แน่เลย เราน่าจะได้คนนี้แน่เลยเนาะ นี่ดูสิ แล้วเขาก็จะแบบมีชุดอะไรครับช่อคามได้ชิ้นส่วนอะไร
ชอบค่ะมันหายไปหมด
ไม่หายหรอก น้องถืออยู่ค่ะลูกเอาคาถาให้แฮเลยนะ ไหนเขาถือคาถาได้ไหมอะ
ค่ะ มาถ้าเปิดล็อกตัวนี้ไม่ได้
ฮะ เปิดล็อก นั่นมันกุญแจ
เจ็
<laughs> น้องงงอะ
เปิดได้แล้ว
มาไขอะไรน้องน้องงงเลยอะ เปิดล็อกอะไรน้องน้องงงล็อกเหรอ
เนอะ
ชอบคำล็อกอยู่เหรอครับ ลุยเล
ฉันต้องเปิดกุญแจตรงนี้ก่อนนะ
ย อ๋อต้องเปิดกุญแจด้วยเหรอคะ
โอเคใช่แล้ว
มีกุญแจ
ว้าว แล้วอันนี้ยังติด
อันนี้ยังติดอยู่เหรอคะ ไหนคะ โซฟาเหรอคะ หมาทำให้ เด็กๆใช้กรรไกรอันตรายให้คุณผู้ใหญ่ทำนะคะ
คุณผู้ใหญ่
คุณผู้ใหญ่ <laughs> นี่ มีคนหยิบโซฟามาแล
มานี้เหมือนรองเท้าของห้มาเลยอะค่ะมา
ว อะมีใครขโมยของไปเนี่ย ห้องนี้อะของหายหมดเลย
มา
มีโจรค่ะ
แม่
อ่านั่งนั่ง
ไม่พวกเราเป็นของค่ะ อ้าว
โอ
พัง้มันพังมันพัง
โคมไฟ มันพังเลยเหรอ
เราเล่น
<laughs> แล้วชิ้นส่วนนี้คืออะไรนะที่ข้อมือไอ้ไอ้นี่อ่ะที่ไอ้ที่มือน้อง
เชฟบาลีดีดีดี
ที่มือน้องนี่คือไว้ใส่ข้อมือเขาเหรอคะ
เปลี่ยนให้ไก่เป็นกบ
โหแล้วเขามีรองเท้าเยอะมากเลยอ่ะคนเนี้ย
หนึ่งร้อยรองเท้าเลย
<laughs> หนึ่งร้อยรองเท้าเรียกเป็นคู่ลูกรองเท้าเรียกเป็นคู่
ว้า
ว้าวแกะออกมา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 สิ ช่วยกันแกะสินี่ชั้นรองเท้านะ แกะออกมาสิแกะออกมาสิอ่าได้กี่คู่กี่คู่เอามาเรียงแล้วเรามาเรียงสวยๆที่ชั้นรองเท้านะนี่คนนี้ชื่ออะไรตกลงเขาชื่ออะไร
เขาชื่อแบ็คพิง
ชื่อแบ็คพิงค์อีกแล้วเหรอคะ โอ้โหผมสวยเชียวบอกผมสวยดูช่อคามทำผมให้เขาซะเลยทำผมให้ครับเจอช่างผมช่อคามสักหน่อยครับเดี๋ยวเละแน่นอน
ว้าววันนี้มันเป็นอีกแบบอะมามันไม่ใช่แบบเหมือนของแพร
อ๋อขาเขางอได้ด้วยเหรอโอ้มันมีข้อแขนข้อขาด้วยนะตัวนี้มีข้อที่แขนที่ขาด้วยนะคะ
อันนี้ค่ะมันเหมือนของแพรค่ะมาต่อ
เหรอคะข้อมือด้วยเหรอโอ้โหแล้วข้อเท้าได้เปล่าข้อเท้างอได้อีกไหม โอ้ได้หลายชิ้นเลยนะคะเนี่ย
นี่
ต้องทำทำอะไรครับ ต้องทำทำอะไรครับกอดตุ๊กตาหมีเหรอครับ รักมากเลยครับนี่หม่าม้าพาทุกคนมาดูโซฟา
ปอปา
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ปอปา
ฮะอะไรนะ
ปอปา
โปปาเหรอ <laughs> อาเจ้าคามเอาตุ๊กตาหมีนอนโซฟาไว้ก่อนเลยนะแหมลูกลูกหม่าม้านั่งพับเพียบเรียบร้อยเชียเอ๊ะเอ๊ะกล่อมเขาด้วยอ่ะร้องเพลงกล่อมหน่อยครับร้องเพลงกล่อมเจ้าหมีหน่อยครับ Twinkle Twinkle little star how I wonder what you are up above the world so high ร้องได้ปะครับ
อย่างนั้นก็ต้องใช้เปลนะถ้าจะทำอย่างนั้น มันเดอะ
Diamond and I Twinkle twinkle little star how I wonder what you are ไหนคะช่อแฮประกอบชั้นรองเท้าเสร็จยังคะอีกชั้นหนึ่งลูกเสียบไปก่อนเอ๊ะช่อแฮเสียบไม่ตรงชั้นปะคะลูก
ว้าว
อ๋อตรงแล้วได้แล้วเข้าแล้ว
ลูก มาลูก
เอ๊ะช่อแฮคู่นี้เขาใส่ไม่ได้หรอกมันเล็กนิดเดียวเองน่ะเนาะ มามาว่าเขาใส่ไม่ได้หรอกไหมอ่ะหรือใส่ได้
เขาใส่ได้เพราะมันเป็นของตุ๊กตาแต่หมาเห็นไม่ชัด
อืม อ้าวก็ไม่ก็ให้ดูสินี่มันรองเท้าคนละไซส์กันเลยนะลูก
โอ้
เนี่ยดูสิ
ไม่ค่ะมาอันเนี้ยมาดูมันใหญ่อันเนี้ยมาดูมันเล็กเพราะอันเนี้ยมันสูงอันเนี้ยมันต่ำ
อ๋อมันหลอกตาเหรอลูก
ใช่
ใช่ใช่เอามาเรียงขึ้นชั้นดีกว่าจะได้ดูว่ามีรองเท้ากี่คู่มา มากี่คู่อ่ะเจ้าหมีรออยู่นี่ก่อนนะ
ก็ นี่
นี่นะเอออ่ะอ่ะอ้าวนี่แขวนกระเป๋ามีกระเป๋าด้วยน่ารักมากเลยช่อข้ามหมาม้าขอโต๊ะกับโคมไฟหน่อยสิ
เราจะไปแกล้งเจ้าหญิงให้เขาตาย
โต๊ะกับโคมไฟอ่ะโคมไฟอ่ะโคมไฟอยู่ไหนรู้จักไหมครับ ช่อข้ามโคมไฟ
ค่ะ
อ่ะโคมไฟอยู่ไหนโคมไฟ
นี่
ไม่ใช่ หมายถึงของของเล่นเนี้ยโคมไฟของเล่นอยู่ไหน โคมไฟของเล่นอยู่ไหนครับ
นี่
เอามาที่ครับ ขอหน่อยครับ
อันนี้เท่ค่ะ
โอเค
เฮ้ย
อันนี้ช่อแฮแต่งตัวให้เขาหน่อยค่ะ ใส่ข้อมือใช่ไหม เป็นอะไรอ่ะ นี่คือกำไลข้อมือเหรอ น่ารักจังเลย
ไม่
ใส่แบบไหนคะ
นี่
ใส่เหมือนจัสมินใช่ไหม ใส่เลย
จัสมิน
ฮะ จัสมินนี่ใครเนี่ย
จัสมิน
ไม่รู้จักเลย
จัสมุน
หรอ จัสมุนด้วยเหรอ
จัสกัน
คนนั้นนั่งเหมือนนั่งอึอยู่เลยคนนั้น เขานั่งทำอะไรอยู่ อ่าโอเค เรียงรองเท้ากันเลย
อันนี้มันเป็นแบบส้นสูง
เหรอคะ นี่อ่ะ หนูเรียงรองเท้าเลยนะคะ
มาค่ะ
นี่นี่นี่มาม่าช่วยจัดนะ
โอ้ยเหรอ เหรอ
สนุกจังเลยมาม่าเอาคนนี้มานั่งก่อนนะ มานั่งรอนะ
เอ๋เหรอ
นั่งรอเลย นั่งรอช่อแฮจัดรองเท้า เขาเล่นตุ๊กตาหมีได้ไหม เอาตุ๊กตาหมีเข้ามาสิลูก เออ ช่อคามไปบีบจมูกเขา เออ เดี๋ยวเขาหายใจไม่ออก ช่อคามบีบจมูกเขาใหญ่เลยดูสิ
ไอ้แสบชาวทาง
ดูทำหน้าสิ ดูทำหน้าสิ ดูทำหน้าสะใจ บีบจมูกเขา บีบจมูกเขาอยู่ ที่โซฟาเรียบร้อย อ่ะทุกคน
ไอ้โลกา
ไอ้โหลกราฟด้วยเหรอลูก นั่งโซฟา อ่ะ มี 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 อ้าว โคม โคม โคมอยู่ไหน อ้าว ชิ้นส่วนโคม โคมหลุดตลอด ช่อแฮเรียงรองเท้าอยู่ น่ารักจังเลยอ่ะ ชั้นรองเท้าอ่ะ มุ้งมิง มุ้งมิง
อุ้ย
มุ้งมิงเหรอ มุ้งมิงเหรอเจ้ากาม
เดี๋ยวเล่น
<laughs> พูดถึงใครเจ้าเล่ห์ตะกี้หมาม้าลองแล้วนะคะ นี่นี่นี่เขาใส่กำไลข้อมือได้จริงๆด้วย สวยงามมาก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่ใส่แล้ว เดี๋ยวแฮจะใส่ให้ดูอ่ะ ครับ ฝนจะตกครับลูก อ่ะ ช่อแฮใส่กำไลข้อมือให้เขาหน่อยลูก
เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวค่อยใส่เอามาม่าใส่โชว์นะ
ไม่ ไม่ ไม่
<laughs> อ่ะ หนูใส่เลย หนูใส่เลย แวบเขาให้ แวบเขาให้ เสร็จแล้วเห็นไหมด้วยความรวดเร็วถ่ายไม่ทันเลยอะ ไหนไหนไหนเขาถือคาถาได้ไหมลูก
ใช่ปะไขกุญแจ
ไขกุญแจตกลงเป็นคาถาหรือกุญแจเนี่ย หมานึกว่าเป็นคาถา หรือว่าพัด หรือว่าพัด
พัดของพระเออ
พัดของพระ พัดของพระ อันนั้นเรียกว่าอะไรอะที่หนูเห็นอะพัดของพระเรียกว่าอะไรรู้ปะ ตาลปัตร yes ตาลปัตร เสร็จยังคะ เรียงรองเท้าเสร็จยังคะ ไหนดูสิ ว้าว
มาทำมันลมแล้ว
เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่าตาเป็นลูกแก้วเหรอลูกตัวเนี้ย ใช่ไหม มาจะโฟกัส
ใช่ค่ะคุณแม่คะคนนั้นเขาไม่ให้สิบอันมา
หรอคุณแม่ค้า
คุณแม่คะคนนั้นเขาใจร้ายสุดๆ
หรอ เขาบอกตาเป็นลูกแก้วนะ ลองดูสิ จริงด้วย ทุกคน คนนี้เขาตาเป็นลูกแก้วจริงๆอะ
ก็
เวฟเนี่ยชั้นรองเท้าเขามีรองเท้าเยอะมาก โอเค ที่สุดเจ้าแฮก็จัดเสร็จแล้ว เริ่มเล่นได้
กัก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 สวัสดีอ๋อเปิดประตูเลนเลยวันนี้นะคะทุกคนวันนี้ชาจะไปเต้นบัลเล่กันนะคะไปถึง แบล็คพิงจะไปเต้นบัลเล่กันค่ะ
ตกลงเขาชื่อแบ็คพิงค์จริงๆเหรอคะ คนนี้เหรอคะ โอเค เขาไปเต้นบัลเล่ต์ งูรองเท้าสวยมากๆเลย ไหนคะ ลองคู่ไหนคะ โอ้ ลองคู่นี้เหรอ จะไปเต้นบัลเล่ต์ จะไปเต้นบัลเล่ต์ไม่ใช่เหรอ ใส่คู่นี้เลยเหรอคะ นี่ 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 เขาเต้นบัลเล่ต์อยู่ ดูสิ โอ้โห เต้นบัลเล่ต์ตีลังกาด้วยเหรอคะ ช่อแฮเต้นบัลเล่ต์คู่เขาหน่อย ให้เต้นบัลเล่ต์คู่เขาหน่อยค่ะ โอเค เต้นบัลเล่ต์โชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.